ให้ดวงตาได้ผ่อนคลายบ้าง จอคอมพิวเตอร์ที่เรานั่งจ้องอยู่ทุกวันนี้ ช่างไม่ถูกโลกกับดวงตาเอาเสียเลย เพราะแทบทุกรายต้องผจญกับอาการปวดตึ๊บๆ ที่ขมับซ้ายขวา แสบตา ตาแห้ง ดวงตาอ่อนล้า วิธีบริหารสายตาของนายแพทย์วิลเลียม เอส เคท ต่อไปนี้ จะช่วยให้คุณมีดวงตาที่แข็งแรงและสุขภาพดีได้โดย ครอบตา โดยนั่งให้สบาย เท้าข้อศอกบนโต๊ะทำงาน ใช้อุ้งมือทั้งสองปิดครอบดวงตาไว้ โดยไม่กดทับดวงตานานประมาณสิบนาที ระหว่างนี้คิดแต่สิ่งที่สวยงาม ทะเล แมกไม้ กวาดสายตาโดยมองไปยังตำแหน่งของวัตถุที่อยู่ไกลตัวหลายๆอย่าง กวาดสายตาไปมาทางโน้นบ้าง ทางนี้บ้าง เมื่อกลับมาทำงานใหม่ จะช่วยให้มองวัตถุที่อยู่ใกล้ชัดเจนขึ้น ชโลมดวงตา หลังจากตื่นในตอนเช้า หลับตาแล้ววักน้ำอุ่นใส่ตาสิบยี่สิบครั้ง น้ำเย็นยี่สิบครั้ง ก่อนนอนก็ให้ทำเช่นเดียวกัน แต่สลับทำน้ำเย็นก่อน วิธีนี้จะช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตได้ดี ฝึกโฟกัสใกล้ไกล โดยชูนิ้วชี้ขึ้นทั้งสองข้าง ยกมือสองข้างหนึ่งห่างจากใบหน้า
ยกมือข้างหนึ่ง
ยกมือข้างหนึ่งห่างจากใบหน้า ระดับสายตาประมาณสามนิ้ว มืออีกข้างเหยียดออกไปจนสุดแขน เพ่งมองนิ้วชี้ของมือข้างหนึ่งด้วยตาทั้งสอง กะพริบตาแล้วมองอีกข้างสลับกันไปมา ทำให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรงและมองภาพชัดเจน นอกจากนี้ยังควรกะพริบตาบ่อยๆ เพื่อให้ดวงตาชุ่มชื้น แก้วตาสะอาดอยู่เสมอ โดยเฉพาะคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ไม่ควรละเลย
โอเค